เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบเวลาที่คนไข้มีความต้องการว่าจะทำวีเนียร์โดยที่คนไข้ยังไม่ค่อยทราบว่าแบบเขามีทำอะไร
ควรจะต้องจัดการเรื่อง เขาเขามีปัญหาอะไรอืม
เออมี choice อะไรนะ จริงๆ ควรจะมี choice ให้คนไข้เลือก แล้วเราควรจะ offer ว่าเออจริง ๆ สิ่งที่ดีที่สุดอ่ะมันคืออันนี้
คือ
แต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์มีหนึ่งสองสามสี่
จริงๆแล้วอาจจะต้องจัดฟันก่อน แต่ condition เขาเยอะมากคือไม่รอไม่ได้
อื ม อืม
ทำงานห้ามติดเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยหรือรู้สึกว่าอายุเยอะเกินไปที่จะติดเหล็ก
ใช่
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขามันก็
อ่ะซึ่งเราก็เข้าใจคนไข้นะเออ
ทุกคนมี condition ที่แตกต่างกันถูกป่ะ
อืม
ideal treatment plan อาจจะวาง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องทำได้ตามนั้น ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องบอกคนไข้ว่ามันจะ
ข้อเสียความเสี่ยงอ่าเนาะ
ที่มันจะเสียเปรียบอืมอะไรเงี้ยเช่นสมมติว่าฟันห่าง เราก็จะบอกเลยว่าทำวีเนียร์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าฟันห่างเนี่ย ฟันมันก็จะเป็นที่จะต้องอ้วนขึ้นมาเพื่อปิด
อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ยอืม
คิดสภาพดูก็คือเหมือนสมมติว่าฟันมันมีช่องว่างนะคะ การที่เราจะทำทั้งนั้นมีสองอย่างคือเลื่อนจุด A จุด
ฟันมาชนกัน
A B มาชนกันนะคะหรืออีกอันหนึ่งก็คือทำให้มันอ้วนขึ้นมาทั้งคู่นะคะ
นี่ทำให้มันหนามาเจอกัน
ซึ่งบางทีในบางเคสเนี่ยฟันที่มันสั้นมากๆ แล้วเราไม่สามารถเราไม่ได้เติมฟันเยอะเนาะการไม่เติมความยาวลงมาเยอะ
อืม
ฟันก็อาจจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม
<laughs> กลายเป็นคนอ้วนเตี้ย
ใช่อ้วนเตี้ยซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องบอกคนไข้แล้วก็ใช้เทคนิคของแลบเพื่อที่จะทำให้รูปทรงเนี่ย
<laughs> หลอกตา
หลอกตาใช้แสงและเงา รูปทรงหลอกตานะคะก็จะเพิ่มข้อจำกัดของคนไข้ในการเลือกทรงฟัน
อืม
ไปด้วย
ก็คือหลักๆ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเอ้ยจริงๆเราต้องจัดฟันนะ หรือว่าต้องมีการแก้ปัญหาในช่องปากก่อนที่จะทำวีเนียร์เนี่ยก็อาจจะเป็นการดีไซน์มาให้เขาดูก่อน
อืม อืม
ว่า final งานมันจะออกมาประมาณเนี้ยเราก็ทำการ mock up เนาะ
อืม